นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้น และจะมีโครงการต่างๆไปจนถึง User หนึ่งล้าน User หนึ่งร้อยล้าน User ซึ่งจะมีโครงการต่างๆ มี ดี แอป ต่างๆ ออกมามากกว่า หนึ่งพัน โครงการมากกว่า หนึ่งพัน ดี แอป แล้วเราที่ซื้อ ULX วันนี้ที่ สองบาทหกสิบ สตางค์ เมื่อถึงวันนั้น เหรียญเราไปอยู่ราคาที่เท่าไหร่ครับ และเราจะไปอยู่ที่ตรงไหนครับ วันนี้ ULTRON ราคาอยู่ที่ สองบาทหกสิบ สตางค์ เป้าหมายของเราก็คือเราเป็น Data เรามี Data มากเท่าไหร่ ULTRON ของเราก็จะเจริญเติบโตไปมากกว่านั้น เราทุกคนคือ Data ที่ดีที่สุดครับ เป้าหมายเราคืออะไร เราต้องการรวยใช่ไหมครับ เรามีเวลาอยู่เท่าไหร่ครับ หมายถึงอายุ เราต้องใช้เครื่องมืออะไรครับ ที่ต้องเดินให้ทันให้ไปถึงกับความรวยครับ วันนี้สมมติว่าพวกผมอยู่ที่เบตง ต้องการที่จะเดินไปถึงเชียงใหม่ในวันพรุ่งนี้หนึ่งทุ่ม เราจะเดินไปขึ้นเราจะเดินด้วยยานพาหนะอะไรครับ ขับรถส่วนตัวไป ขึ้นรถประจำทางไป หรือจะไปเครื่องบินครับ
โอ้ย
คำตอบครับ มีเครื่องบินครับ เพราะเป็นเครื่องมือที่มันเร็วที่สุดที่จะเดินไปถึงได้ภายในหนึ่งวัน เพราะนั้นการเลือกการลงทุนก็เช่นเดียวกันครับ เราจะเลือกแบบ เอส เอ็ม อี เหมือนของอาจารย์มาวิน หรือเราจะทำสตาร์ทอัพหรือดิจิตอลสตาร์ทอัพ ก็อยู่ที่เราครับ วันนี้ครับโอกาสกับความชัดเจนมันสวนทางกัน
สักครู่ครับ สักครู่ครับท่านท่านผู้พันสักครู่ครับแป๊บหนึ่งครับ ท่านสามารถสวงครับปิดไมค์ให้หน่อยครับ แล้วก็ท่านสมนึกเอ็นนะครับปิดวิดีโอให้หน่อยครับเปิดกล้องอยู่นะครับรบกวนหน่อยครับเสียงแทรกครับ คุณสามารถสวงนะครับโอเคปิดปิดปิดเสียงด้วยครับปิดเสียงด้วย คุณสมนึกครับปิดวิดีโอด้วยครับเปิดปิดกล้องด้วยครับปิดกล้องปิดไมค์ให้หน่อยครับปิดเป็นไหมครับแตะที่หน้าจอแล้วก็ไปดูที่รูปไมค์ครับแล้วก็กดไปที่รูปไมค์ครับกับรูปกล้องวิดีโอครับตอนนี้ผมกำลังเห็นหน้าท่านอยู่นะครับ ปิดเป็นไหมครับ คุณสมนึกเอ็นนะครับ
<laughs> ยังไม่เห็นอะไรเลยค่ะ กดตรงไหนล่ะคะ
กดหน้าจอเลยครับ กดหน้าจอแล้วก็ดูข้างล่าง ข้างล่างจอมันจะเป็นรูปไมโครโฟน รูปของกล้องวิดีโอครับ กดเข้าไปแล้วมันจะคาดแดงครับ
ค่ะ เห็นแล้วค่ะ
อ่ากดเลยครับ
กดที่หน้าคุณเหรอคะ
กดที่รูปวิดีโอนะครับ ที่รูปวิดีโออ่ะด้านล่างของหน้าจอโทรศัพท์อ่ะ เห็นไหมครับ
หน้าจอโทรศัพท์ ค่ะ ค่ะ
ด้านล่างด้านล่าง
ปิดไมโครโฟน แชร์หน้าจอนี่ใช่ไหมคะ
เอ่อไม่ใช่ครับ นั่นแหละปิดที่รูปไมโครโฟนด้านซ้ายครับ ด้านซ้ายของของโทรศัพท์ครับ ด้านล่างครับ ที่รูปเหมือนกับไมโครโฟนนะครับ อ่า แล้วก็รูปวิดีโออีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นวิดีโอครับ ถัดถัดมาจากนั่นแหละครับ กดเข้าไปนะครับ โอเค ขอบคุณครับ เชิญครับท่านผู้พันครับ เชิญครับ
โอกาสกับความชัดเจนมันสวนทางกันครับ วันที่บิตคอยน์ราคา สอง บาท เมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว เรามีโอกาสมากที่จะคว้าบิตคอยน์ไว้ แต่เราไม่คว้าไว้ พอบิตคอยน์มีความชัดเจนมากขึ้นราคาที่ หนึ่งพัน บาท ราคาขยับไปที่ หนึ่งหมื่น บาท โอกาสของเราก็ลดลงเนื่องจากว่าเราใช้เงินมากขึ้น พอบิตคอยน์ขึ้นไปที่ หนึ่งหมื่น ขึ้นไปที่ หนึ่งแสน โอกาสของเราก็เริ่มหมดลงไปอีกครับ ตกต่ำลงไปอีกครับ จนบิตคอยน์สองล้านสี่ เราหมดโอกาสยิ่งมากไปทุกทีครับ เช่นเดียวกันครับ ULTRON วันนี้ครับ ราคาที่ สองบาทหกสิบสตางค์ โอกาสเรามีมากครับ เราใช้เงินน้อย ซื้อบิตคอยน์ได้มาก แต่เมื่อใดที่มีความชัดเจน ของ ULX ของเราราคาขยับขึ้นไปที่ หนึ่งร้อย บาท ความชัดเจนมันมากขึ้น โอกาสของเราก็จะลดน้อยลงเนื่องจากเราใช้เงินมาก และเมื่อ ULX ของเราขยับขึ้นไปที่ หนึ่งพัน บาท โอกาสของเราก็น้อยลงอีกครับ ขึ้นไป หนึ่งหมื่น บาท โอกาสของเราก็เริ่มหมดลงครับ นี่คือโอกาสกับความชัดเจน มันสวนทางกันเสมอ ทุกอย่างมันมีต้นทุนไปหมดครับ แต่ที่นี่มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ และเปลี่ยนแปลงทุกคนในชีวิต และเปลี่ยนแปลงทุกคนในครอบครัวของเราได้ ตัดสินใจติดต่อผู้แนะนำครับ ขอบคุณครับ ขอส่งไมค์คืนอาจารย์สงครามครับ สวัสดีครับ
ครับก็ขอบคุณท่านผู้พันสุชาตินะครับที่ได้มาเริ่มตั้งแต่ว่าต้นทุนนะครับการลงทุนนะครับได้เปรียบเทียบให้เห็นว่ากับงบประมาณการลงทุนนะครับถ้าทุกท่านนะครับมีทุนที่เริ่มต้นจากตัวเองหรือเริ่มต้นจากทุนศูนย์บาทแบบคุณฟองรัตน์ที่ฐานะเป็น upline ของท่านพันโทสุชาตินะครับท่านสามารถที่จะสร้างสินทรัพย์เหล่านี้ได้นะครับบวกกับเวลานะครับบวกกับเวลาถ้าเราตั้งโจทย์เป้าหมายว่าจะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ของตัวคุณเองนะครับในเวลาห้าปีนะครับหนึ่งในนั้นท่านต้องคิดหาวิธีครับสองต้องคิดหาต้นทุนงบประมาณที่จะไปลงทุนต่อครับและความเสี่ยงห้าปีนั้นในสิ่งที่ลงทุนไปมันจะสำเร็จหรือเปล่าและต่อมานะครับเรื่องของวัยของเราเองนะครับในวัยขนาดนี้อย่างเช่นผมห้าสิบสองปีกับอีกห้าปีมันเกือบจะเกษียณแล้วจะทำงานอะไรครับจะทำอะไรจะลงทุนในอะไรครับในวันที่โลกมันเปลี่ยนสินทรัพย์มันเปลี่ยนไปแล้วนะครับเครื่องมือทำมาหากินก็เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดเลยครับเพราะฉะนั้นเหลืออย่างเดียวครับเราต้องลงทุนกับการเรียนรู้ลงทุนกับตัวเองเพื่อนำไปสู่สินทรัพย์เหล่านั้นครับสำหรับค่ำคืนนี้ใครมีประเด็นอะไรที่จะเป็นข้อซักถามบ้างครับยินดีที่จะให้ทุกท่านได้ถามนะครับใครมีประเด็นอะไรในข้อมูลตั้งแต่ท่านอิสราได้ วาย ไอ ลงไปนะครับและก็ท่านวิทยากรท่านพันโทสุชาติได้นำเสนอเรื่องอะไรคืออันตรอนนะครับการเปรียบเทียบกันระหว่างสิ่งที่มีมาก่อนนะครับเหตุผลอะไรที่เขาจะต้องทำทำให้เหมือนเดิมนะครับหรือทำให้แย่กว่าเดิมหรือว่าทำให้มันดีขึ้นและอะไรล่ะนะครับที่เป็นตัวบ่งบอกว่ามันดีกว่าเดิมนะครับอะไรล่ะที่มันดีกว่าเดิมหนึ่งในนั้นก็คืออะไรครับค่าบริการครับที่บอกว่าวันนี้บล็อกเชน ULX หรือ ULC ยี่สิบ นะครับนั่นคือช่องทางการให้บริการในการทำธุรกรรมบนบล็อกเชนของอันตรอนในค่าธรรมเนียมที่ถูกที่สุดเรื่องนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับดูในอดีตครับการบริการของธนาคารในวันที่เราโอนเงินในช่วงแรกๆโอนผ่านธนาคารต่างธนาคารค่าธรรมเนียมมันก็ต่างกันนะครับหมื่นหนึ่งหนึ่งร้อยบาทนั่นคือค่าโอนครับในอดีตนะครับวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับในความเป็น บี ที ซี หรือ Bitcoin หรือ Ethereum นะครับก็ให้บริการและเป็นรายได้หลักก็คือการบริการในการได้ค่าธรรมเนียมครับ แต่นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นและมันก็แพงครับ มันคือการแข่งขันกันปกติในทางการให้บริการทางการเงินครับ เพียงแต่มันเปลี่ยนรูปมาเป็นเงินดิจิตอลเท่านั้นเองครับแต่หลักการหรือวิธีคิดเหมือนเดิมครับทุกท่านครับเพราะฉะนั้นโลกเปลี่ยนสินทรัพย์เปลี่ยนครับในค่ำคืนนี้ ผมในฐานะผู้รับผิดชอบหลักในสองวันนะครับก็คือวันจันทร์นะครับแล้วก็วันศุกร์ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติในการรับฟัง
เอาอะไร ซื้อเหรียญปั๊บรวยเลยเหรอ
อะไรนะครับ อ่ะสอบถามหน่อยครับ ว่ายังไงนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ได้ยินนะครับ เปิดไมค์แล้วจะถามใช่ไหมครับ หรือว่าเผลอไป นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับถ้าไม่มีคำถามผมก็ขอปิดการนำเสนอไว้ เพียงเท่านี้นะครับในค่ำคืนนี้ขอบคุณทุกท่านครับเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารของโค้ชอุเทนนะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านครับ